สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเช้านี้ที่นครพนมประจำวันศุกร์ที่ สามสิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่กับมุกสุปิศราค่ะ คุณผู้ฟังคะจากสถานการณ์อุทกภัยในหลายพื้นที่ของประเทศทั้งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนภาคกลางและภาคใต้ได้ก่อให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินและผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากซึ่งรัฐบาลนะคะก็ได้มีการออกมาตรการด้านการเงินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านสถาบันการเงินเฉพาะกิจค่ะซึ่งสถาบันการเงินเฉพาะกิจนะคะเป็นสถาบันการเงินที่มีกฎหมายเฉพาะจัดตั้งขึ้นเพื่อตอบสนองนโยบายของรัฐค่ะซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะก็ได้กล่าวถึงมาตรการด้านการเงินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในการช่วยเหลือแล้วก็บรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบนะคะซึ่งก็จะมี เจ็ด มาตรการด้านการเงินด้วยกันนะคะที่พักหนี้ลดดอกเบี้ยเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมค่ะ โดยมาตรการแรกนะคะธนาคารออมสินค่ะได้ออกมาตรการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมเร่งด่วนตามนโยบายของรัฐบาลนะคะซึ่งก็มีการพักต้นลดดอกครึ่งหนึ่งนานสามเดือนกู้ฉุกเฉิน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องมีหลักประกันและกู้ซ่อมบ้านได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เตรียมจับมือภาคีร่วมเปิดคลินิกสารพัดซ่อมนะคะเพื่อฟื้นฟูเยียวยาหลังน้ำลดค่ะมาตรการที่สองนะคะธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส ได้ออกมาตรการเพื่อช่วยเหลือลูกค้าผู้ประสบภัยก็จะแบ่งเป็นมาตรการพักชำระหนี้และมาตรการเสริมสภาพคล่องและฟื้นฟูลูกค้าค่ะทั้งนี้นะคะธกสก็ขอให้พี่น้องเกษตรกรอย่ากังวลใจในช่วงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งธกสค่ะก็พร้อมเข้าไปดูแลแล้วก็ช่วยเหลืออย่างเต็มที่สำหรับเกษตรกรผู้ประสบภัยก็สามารถแจ้งความประสงค์นะคะหรือว่าดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะและมาตรการที่สามนะคะทางธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือว่าธอสก็ได้ออกมาตรการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติปี หกเจ็ด เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ลูกค้าประชาชนก็จะประกอบด้วยมาตรการลดเงินงวดและลดอัตราดอกเบี้ยมาตรการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำและมาตรการการประนอมหนี้และมาตรการสินไหมเร่งด่วนค่ะซึ่งพี่น้องประชาชนนะคะก็สามารถสอบถามได้ที่ call center โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้า ศูนย์ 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 ค่ะ ไปกันต่อที่ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย หรือว่าธพวค่ะ ก็ได้ออกมาตรการเร่งด่วนช่วย เอส เอ็ม อี นะคะ ที่ประสบอุทกภัย โดยมีมาตรการพักลดขยายปรับเติม ฟื้นฟูกิจการก้าวข้ามอุปสรรคอย่างมั่นคงค่ะ ก็จะประกอบด้วยมาตรการพักชำระหนี้ มาตรการสินเชื่อเติมทุนนะคะ เพื่อฟื้นฟูกิจการ ซึ่งพี่น้องประชาชนก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center หนึ่งสามห้าเจ็ด ค่ะ และในส่วนของธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยนะคะ ก็ได้มีการออกมาตรการช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบเช่นกันค่ะ ประกอบด้วยมาตรการช่วยเหลือสำหรับวงเงินกู้ระยะสั้นนะคะ แล้วก็มาตรการช่วยเหลือสำหรับวงเงินกู้ระยะยาวค่ะ โดยสามารถสอบถามข้อมูลนะคะ ได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หก เก้า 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 ค่ะไปกันต่อที่ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยนะคะ ก็ได้ออกมาตรการสำหรับกลุ่มลูกค้าเดิมที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติ ก็จะได้รับการพักชำระหนี้เงินต้น ชำระเฉพาะอัตรากำไรเป็นระยะเวลาไม่เกิน หก เดือนค่ะ และมาตรการสุดท้ายนะคะ ทางบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือว่าบยส ได้ออกมาตรการช่วยเหลือลูกค้าและลูกหนี้ของบยส ที่ได้รับผลกระทบ ประกอบด้วยมาตรการพักชำระค่าธรรมเนียมนะคะ แล้วก็มาตรการพักชำระค่างวดค่ะ ซึ่งพี่น้องประชาชนนะคะ ก็สามารถโทรสอบถามได้ที่ call center ศูนย์ สอง แปด เก้า ศูนย์ เก้า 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 ค่ะ ทางนี้นะคะก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ทางเพจ Facebook สวทนครพนม FM เก้าสิบจุดสองห้า MHz นะคะ ซึ่งก็จะมีรายละเอียดนะคะ แต่ละธนาคารให้พี่น้องประชาชนนะคะ ได้รับทราบกันค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาของรายการเช้านี้ที่นครพนมแล้วค่ะ กลับมาติดตามรายการเช้านี้ที่นครพนมได้ใหม่ทุกเช้าเวลา ห้านาฬิกาห้าสิบนาที สำหรับวันนี้มุกสุพิศราต้องลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ